ต่อไปฎีกาที่สี่ครับเป็นเรื่องของมาตราหกแปดห้าแล้วก็มาตราหกแปดสองวรรคสองครับมาตราหกแปดห้าครับเขาบัญญัติไว้ว่าถ้าเมื่อบังคับตามสัญญาค้ำประกันนั้นผู้ค้ำประกันไม่ชำระหนี้ทั้งหมดของลูกหนี้รวมทั้งดอกเบี้ยค่าสินไหมทดแทนและอุปกรณ์ด้วยหนี้ยังเหลืออยู่เท่าใดท่านว่าลูกหนี้ยังคงต้องรับผิดต่อเจ้าหนี้ในส่วนที่เหลือนั้นครับส่วนมาตราหกแปดสองวรรคสองถ้าบุคคลหลายคนยอมตนเข้าเป็นผู้ค้ำประกันในหนี้รายเดียวกันท่านว่าผู้ค้ำประกันเหล่านั้นมีความรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมกัน แม้ถึงว่าจะมิได้เข้ารับค้ำประกันรวมกัน ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับโจทก์ในฐานะที่เป็นเจ้าหนี้ครับทำสัญญากู้ยืมเงินนะครับให้จำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นลูกหนี้เนี่ยกู้ยืมเงินไป สมมุติว่ากู้ยืมเงินไปเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทแล้วก็มีจำเลยที่สอง แล้วก็ปปาเนี่ยครับ เป็นผู้ค้ำประกัน ปรากฏว่าเมื่อจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นลูกหนี้เนี่ยผิดนัดชำระหนี้ครับ โจทก์ก็เลยมาฟ้องจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองปรากฏว่าหลังจากนั้นครับจำเลยที่หนึ่งผิดนัดชำระหนี้ปปาก็ยอมชำระหนี้ให้แก่จำเลยที่หนึ่งนะครับเป็นเงินจำนวน เจ็ดหมื่น บาทซึ่งโจทก์ซึ่งเป็นเจ้าหนี้เนี่ยก็ยอมรับการชำระหนี้ครับแล้วก็ทำการปลดหนี้ให้กับปปาครับคำถามก็มีอยู่ว่าการที่โจทก์เนี่ยปลดหนี้ให้กับปปาเนี่ยจะทำให้จำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองหลุดพ้นจากการชำระหนี้ส่วนที่เหลือหรือเปล่าศาลท่านก็วินิจฉัยอย่างนี้นะครับโจทก์ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ยอมรับชำระหนี้บางส่วนจากปผู้ค้ำประกันย่อมเป็นประโยชน์แก่โจทก์เฉพาะเท่าที่ปลดหนี้ให้เท่านั้นนะครับ เมื่อยังมีหนี้ส่วนที่เหลือจำเลยที่หนึ่งลูกหนี้ชั้นต้น จะต้องรับผิดต่อเจ้าหนี้อีกจนครบจำนวนตามปปพมาตราหกแปดห้าก็คือมีหนี้ค้างอยู่ สามหมื่น บาทนั่นเองแม้โจทก์เจ้าหนี้ยอมรับการชำระหนี้และปลดหนี้ให้แก่ปผู้ค้ำประกันย่อมเป็นประโยชน์แก่โจทก์เพียงเท่าส่วนของปชำระให้โจทก์และโจทก์ปลดไปซึ่งไม่อาจทำให้โจทก์ใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยเอาจากจำเลยที่สองครับ โจทก์ไม่สามารถจะไล่เบี้ยเอาจากจำเลยที่สอง ซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันเช่นเดียวกับปปาอันถือเป็นผู้ค้ำประกันร่วมในหนี้รายเดียว จึงต้องรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมตามมาตราหกแปดสองวรรคสองครับในส่วนที่ปลดไปเท่านั้นก็คือในส่วนของ เจ็ดหมื่น ครับ หาทำให้จำเลยที่สอง หลุดพ้นจากความรับผิดในหนี้ค้ำประกันส่วนที่เหลือที่จำเลยที่หนึ่งลูกหนี้ชั้นต้นมีแต่โจทก์ไม่ครับสรุปแล้วจำเลยที่สองครับก็จะต้องรับผิดชำระหนี้ส่วนที่เหลือให้แก่โจทก์นั่นเองครับในฐานะที่เป็นผู้ค้ำประกันและจำเลยที่หนึ่งในฐานะที่เป็นลูกหนี้เนี่ยก็ต้องรับผิดต่อโจทก์เช่นเดียวกันครับ